เปิดเรื่องมาด้วยชายหนุ่มน้อยคนหนึ่งเขามีชื่อว่าวากานะเขาหลงใหลในตุ๊กตาหิมะเขารู้สึกว่าตุ๊กตาพวกนี้ที่ปู่ของเขาทำขึ้นมามันสวยจริงๆแล้วสักวันหนึ่งเขาก็จะเป็นเหมือนกับคุณปู่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งบอกกับเขาว่าเขาเป็นผู้ชายแท้ๆทำไมถึงชอบตุ๊กตาผู้หญิงได้น่ารังเกียจจริงๆวากานะตื่นขึ้นมาในตอนเช้าเขาบอกอรุณสวัสดิ์กับตุ๊กตาตัวโปรดของเขาแล้วเขาก็ลงมาบอกอรุณสวัสดิ์คุณปู่เมื่อคืนเขาทำตุ๊กตาจนดึกเลยเขาคิดว่ามันเริ่มจะสวยขึ้นแล้วแต่ฝีมือของเขาก็ยังเทียบไม่เท่าคุณปู่ที่มีความชำนาญมากกว่า 48 ปี ถึงอย่างนั้นวากานะเขาก็ทำชุดตุ๊กตาเก่งอยู่นะว่าไม่ได้แต่เขาก็ยังคงถ่อมตัวเองว่ายังไม่เก่งหรอกคุณปู่ถามกับเขาว่าตอนนี้เขามีเพื่อนหรือยังวากานะเขาต้องโกหกไปว่าเขาพอจะมีเพื่อนแล้วแต่ที่ไม่ได้พามาเพราะชมรมแต่ละคนต่างกันวากานะขอตัวไปโรงเรียนก่อนในระหว่างทางไปโรงเรียนเขาก็รู้สึกผิดที่เขาต้องโกหกคุณปู่แบบนั้นจู่ๆก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาทักทายเขาแต่ชายหนุ่มคนนั้นเขาทักคนผิดวากานะเข้าไปในห้องเรียนแต่ละคนก็มีความชื่นชอบแตกต่างกันแต่คนที่ชอบตุ๊กตาแบบเขาไม่น่าจะมีเพื่อนเขาไม่มีเพื่อนตั้งแต่ต้นน่ะดีแล้วจู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งลอยมาจากไหนก็ไม่รู้เธอลอยมาชนเขาเธอมีชื่อว่ามารินดูท่าทางแล้วเธอน่าจะเป็นตัวท็อปของโรงเรียนเพื่อนๆของเธอต่างขอโทษที่ผลักแรงไปหน่อยเธอเองก็ต้องขอโทษเขาเหมือนกันเธอพยายามลูบตัวเขาแล้วก็ถามว่าเจ็บตรงไหนไหมวากานะเขาโอเคดีมารินเธอค่อยเดินจากไปว้าวแจ่มไปเลย วากานะเขารู้สึกว่ามารินอยู่คนละโลกกับเขาคงจะเป็นอะไรที่คุยกันไม่รู้เรื่องเพื่อนๆของมารินเล่าให้ฟังวันก่อนพวกเธอไปสถานที่หนึ่งและมีผู้ชายคนหนึ่งมาตามจีบมารินด้วยแต่เขาดันพลาดตรงที่ล้อเลียนสิ่งที่เธอชอบเขาหาว่าเธอเป็นโอตาคุเธอแค่ชอบอนิเมะเท่านั้นเองมันผิดตรงไหนกันที่คนเราชอบแตกต่างกันไปคำนี้ทำให้วากานะคิดได้จริงอย่างที่มารินพูดทุกคนมีสิ่งที่ชอบแตกต่างกันในตอนเลิกเรียนวากานะอาสาจะทำความสะอาดห้องให้เองเขาไม่อยากจะถ่วงเพื่อนๆของเขาเอาไว้แล้วมาคุยในสิ่งที่คนอื่นจะไม่ชอบจู่ๆมารินก็เข้ามาในห้องเธอถามถึงคนอื่นๆว่าไม่มาช่วยเลยเหรอคนอื่นๆเขามีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องไปทำแถมยังไปทำงานพิเศษอีกด้วยวากานะก็เลยให้พวกเขากลับไปก่อนมารินเธอถามเพื่อความแน่ใจว่าเขาไม่ได้ถูกใช้มาใช่ไหมอันที่จริงเขาถูกใช้มานั่นแหละมารินเธอโมโหมากทำไมเขาถึงไม่พูดออกไปพวกนั้นไม่ได้พึ่งพาเขาสักหน่อยแค่ต้องการจะใช้เขาต่างหากเขามีสิทธิ์ของตัวเองเขาควรจะพูดในส่วนของตัวเองบ้างสิวากานะเขาเก็บคำพูดพวกนั้นมาคิดที่บ้านแล้วเขาก็เย็บผ้าไปแต่กรรไกรก็บาดมือเขาเขาหยุดคิดถึงคำพูดของมารินไม่ได้เลยเขาตั้งใจจะเย็บผ้าต่อแต่เครื่องจักรที่บ้านของเขามันก็พังซะแล้วเขาเลยเอาผ้าพวกนั้นมาเย็บต่อที่โรงเรียนโชคดีที่ชมรมนี้มีเครื่องเย็บผ้าอยู่ด้วยแถมเลิกเรียนแบบนี้ก็ไม่น่ามีใครมาวันนี้เขาจะทำชุดตุ๊กตาให้เสร็จจนได้จู่ๆมารินเธอก็เข้ามาอีกวากานะตกใจมากจนเขาเกือบทำตุ๊กตาหล่นมารินได้เห็นความจริงทั้งหมดแล้วเขาต้องโดนต่อว่าแน่ๆแต่มารินเธอบอกว่าเขาสุดยอดไปเลยเขาสามารถใช้เครื่องเย็บผ้าได้ด้วยหรอวากานะเลยบอกไปว่าที่บ้านของเขาเปิดร้านตุ๊กตาหิมะมารินเธอเองก็ดูสนใจมากๆเธอชมว่าตุ๊กตาของเขาตาใสปิ๊งเลยนี่เป็นครั้งแรกที่มีคนชมตุ๊กตาของเขาเขารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจไปหมดเลย มารินเธอนึกออกบางอย่าง แล้วเธอก็ค่อยๆถอดเสื้อผ้า เธอบอกให้วากานะหันหน้าไปมอง เธอใส่บางอย่างให้เขาดู เธอลองตัดเย็บชุดตัวนี้เอง เธอเอารูปภาพให้เขาดูว่าเป็นยังไงบ้าง วากานะเขาไม่โอเคอย่างแรง นี่ฝีมือคนจริงๆเหรอ คุณมารินจะร้องไห้แล้วนะ มารินเธออยากจะใส่ชุดคอสเพลย์อนิเมะมังงะหรือเกม เธอรู้สึกว่าการใส่คอสเพลย์มันสื่ออารมณ์ได้ดี แต่เธอไม่มีเครื่องเย็บผ้า แล้วก็เย็บผ้าไม่เป็นด้วย เพราะแบบนั้นเธอเลยขอให้วากานะเย็บชุดคอสเพลย์ให้เธอที ถ้าไม่ไหวก็บอกเธอได้ เธอคงจะมีความสุขมากๆเลย วากานะเขาไม่รู้ว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า แต่เขาจะลองดู มารินเธอดีใจมากๆ วากานะเขาคิดถูกไหมนะ ที่รับปากไปแบบนั้นกับคนคนนี้ มารินเธอบอกชื่อเรื่องที่จะใส่คอสเพลย์ให้ฟัง ชื่อยาวมาก ทำเอาวากานะเขางงไปเลย เขาไม่ได้เล่นเกมและไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้ เขาคิดว่ามารินเธอกำลังแกล้งเขาอยู่แน่ๆเลย แต่สายตาของมารินเธอจริงจังเกินกว่าจะแกล้ง มารินเธออยากคอสเป็นหญิงสยิวสองในเรื่องที่ออกแนวฮาเร็มหน่อย แล้วก็เป็นทาสกามหน่อยๆด้วย วากานะเขาคงไม่ติดเรื่องพวกนี้ใช่ไหม เธอคิดว่าชิสกุตันตัวละครนี้มีความน่ารักใสซื่อ แต่บางมุมก็มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เธอชอบมากๆจนอดใจไม่ไหวแล้ว วากานะเขาคิดว่ามารินเธอดูสนุกกับการเล่าเรื่องพวกนี้ แต่เขานี่สิไม่ค่อยเข้าใจเลย มารินเธอเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟัง วากานะเขามีคำถาม ไอ้ที่เล่ามาเนี่ยคือเกมลามกสินะ เขาเรียกว่าเกมจีบสาว แถมเกมพวกนี้ไม่จำเป็นว่าชายหรือหญิงจะเล่นได้ด้วย วากานะเขาไม่รู้เลยว่าจะช่วยเธอยังไงดี แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเริ่มตั้งแต่ตรงไหนก่อน มารินเอาหนังสือฝึกตัดชุดคอสเพลย์มาสะดวกสุดๆเลย เธอคิดว่าวากานะคงจะว่าเธอมีหนังสือสะดวกสุดๆแบบนี้แต่ตัดเย็บไม่ได้อะนะ ก่อนอื่นก็ต้องวัดตัวก่อน แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเย็นมากๆแล้ว แถมต่อไปก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วย งั้นเอาเป็นวันจันทร์ดีกว่า คุณปู่เข้ามาหาวากานะในห้อง พรุ่งนี้คุณปู่เขาจะไปซื้อจากเย็บผ้าใหม่ ไม่ต้องเปิดร้านก็ได้ เช้าวันต่อมามีคนมากดกิ่ง และนั่นก็คือมาริน เธออดใจรอถึงวันจันทร์ไม่ไหวหรอก และเธอหาที่อยู่เจอ เพราะชื่อร้านเหมือนกับชื่อของเขาเลย เธอขอเข้าไปในบ้านได้ไหม วากานะคิดว่ามันจะดีหรอ คุณปู่เขาไม่อยู่ด้วย มารินเธอซื้อขนมมาฝาก แล้วเธอก็ตรงดิ่งไปที่ห้องของเขา เธอชื่นชมพู่กันของเขาก่อน หัวเล็กดีนะ คิดดีไม่ได้เลย นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนเข้ามาในบ้าน ตอนที่คุณปู่ไม่อยู่ แถมยังเป็นผู้หญิงอย่างมารินอีกด้วย เขาจะต้องไม่คิดอะไรสกปรกสกปรก มารินให้เขามาวัดตัวเธอ วากานะเขาขอปฏิเสธได้ไหม ให้คนอื่นมาวัดให้แทน เขาอ่านหนังสือเมื่อวานนี้แล้ว มันเขียนเอาไว้ว่าเวลาที่เราวัดตัวต้องถอดเสื้อผ้าออกจนหมด ให้เหลือแต่ชุดชั้นใน มารินเธอบอกให้เขาหายห่วงได้ เพราะเธอใส่ชุดว่ายน้ำข้างในมา วากานะเขาพยายามจะวัดตัวของเธอ เริ่มจากส่วนหัวก่อน เขาไม่ค่อยมีสมาธิ ต่อไปก็เป็นเอว มารินเธอจะหันหลังให้นะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ช่วยอะไรวากานะเลย เขานึกขึ้นได้ว่ามารินเธออยากแต่งชุดคอสเพลย์มากแค่ไหน เพราะฉะนั้นเขาควรจะมีสมาธิกับการทำชุดอย่างเดียว ไม่ควรคิดอะไรให้มารินเสียหาย การวัดตัวผ่านไปได้ด้วยดี มารินเธอขอให้เขาวัดเท้าให้หน่อย วากานะเขาทำรองเท้าไม่เก่ง แต่เขาสามารถดัดแปลงได้ เวลาที่มารินใส่รองเท้าเธอชอบเจ็บ อาจจะเป็นเพราะว่าความกว้างของเท้า วากานะจะไปหาเก้าอี้มาให้เธอนั่ง แต่เธอชอบที่นอนที่พับซ้อนกันมากกว่า วากานะพยายามห้ามที่นอนนี่มันสกปรก เธอยื่นเท้าให้วากานะพร้อมกับบอกว่าไม่เป็นไรหรอก ในที่สุดเขาก็สามารถผ่านไปได้ ยังไม่ทันจะได้พักหายใจ เขาก็ต้องมาวัดรอบอกต่ออีก จะมีความสุขหรือมีความทุกข์ดีเนี่ย เขาไม่สามารถทำได้หรอก เขาให้มารินทำเอง แต่เธอคิดว่ามันยากไป ถ้าต้องให้เธอก้มแล้วก็วัด มันจะไม่ได้ขนาดหน้าอกที่พอดี วากานะเขาพยายามเพ่งแต่การวัดขนาดเท่านั้น ต่อไปก็เป็นการวัดระหว่างจูมุว่าห่างกันเท่าไหร่ ถ้าไม่วัดก็คงไม่ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆ ครั้งนี้เธอเลยจัดการวัดเอง เธอบอกขนาดกับเขาไป แต่ทำไมพอเขาได้ยินเสียงตัวเลข เขาถึงจินตนาการกันนะ และต่อไปก็เป็นวัดความยาวของขา วากานะเขาต้องไม่คิดอะไร ขนาดมารินเธอยังชิวๆเลย แต่คราวนี้คนที่เขินคือมารินเอง ในที่สุดทั้งสองคนก็วัดทุกส่วนได้สักที วากานะเขาอยากรู้เรื่องราวของหญิงสยิว มารินเธอเตรียมมาให้เขาดูตั้งสองภาคเลย วากานะเขาเผลอไปมองส่วนเว้าโค้งของเธอ จนตัวเขางอซะเอง ในตอนค่ำคุณปู่เข้ามาหาวากานะในห้อง ว่าเขากลับมาพร้อมกับเครื่องจักร แต่สิ่งที่เห็นคือหลานของเขากำลังจะรีดอะไรออกจากร่างกายหรือเปล่าเนี่ย เอานาหลานโตๆแล้ว